แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
15เดี๋ยวกูเริ่มก่อน 2 3 4 5เปลี่ยนสอง กูเริ่มนะ แวนจั่ว จั่ว จบ เข้า คีพอ เดินจั่ว ตีเลย9,000
เข้า
ตาใส่ปิ้งเลย เดี๋ยวก็
ต้อง มันสนามเดิมกูไม่มี 9,000
เข้า โอ้ตาใส่ปิ้งเหมือนกันต่อแดนดอ ไลท์จาน
ตายแล้วไอ้เหี้ย
คอหนู โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกล ไกลไกล หนึ่ง ตีเลย โจมตี19เขาได้บัตหนึ่ง ถ้าเปิดเจอนอร์มอนจั่วหนึ่งถ้าเปิดเจอทิกเกอร์เรียกการ์ดพอ เลือกเรียกการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบยิงทิ้งและเลือกยูนิตแถวหน้าเราไม่เกิน3ใบบวกไปละ5,000จนจบเทิร์น
เออ
นะเปิด
เอาเด็ก
จั่ว
ทิกเกอร์ยังไงนะ
จั่วจั่วจั่วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จั่ว นี้ ทิ้งบวก5,000ยิงทิ้งบวก5,000
5,000แถวหน้า
มันมีแค่นั้น2ตัวเลย
เออ
มันตัวอื่นปะวะ บวก เลือกยูนิตแถวหน้าก็มัน5,000 5,000 2ตัวนี้เทคไอ้นี่ เทค เขาได้บาสหนึ่งหนูเอาขึ้นมือ
เออ
อ่ะโอเคอ่ะ
ยังไม่กันเลย
เอา24 24 24โอเคตีต่อเลย
อ่ะ
combo 18ใช้เทคไม่ได้ละเต็มหมด
18
18บวกอีก5เป็น23
เข้า
เหลือ เลโอ
จัดการ
อือฮึ ยิบ อืม
ไม่หรอก
อืม
15แวนการ์ด
27 2ได้
เฮ้ย มือเท่าไหร่ ไม่ขยับทิ้งเทียอะไรก็ได้นะ
อืม
นับตัวก็ได้
อืม ให้แหวนก็เข้าแล้ว
อันนี้คือ
เท่าไหร่
40,000 2 ที
ขอปรับเด็กแป๊บต่อ
เข้าเลยครับ
อืม20,000แวนการ์ด
อ่า จอ เทคทำซ้ำแล้วก็ต้องตัด เปิดสี่
เออคอยถูกนะไม่เคยเก็บ
สอง สาม
มันเกิดเหตุการณ์ง่ายๆบอกที่คิดว่าคน
สี่
รู้สึกเธอเริ่มไม่ดีแล้ว
อืม
รู้สึกว่าเธอเริ่มสู้ไม่ได้
สับกอง
มีอะไรก่อน
มันจะทำสองครั้งไอ้นี่กูไอ้นี่ไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมีหนู ในสนามพูดไอ้นี่ไว้ก่อน อ่ะ
อืมเอาเลย
โอเคและก็
มือดีๆทำดี
อีกรอบหนึ่งนะ เปิดอีกสี่
เนี่ยเป็นบอกไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ๋อ
หนึ่ง แป๊บนึง หนึ่ง
เดี๋ยวกันนะ
สอง
อืม
กิงกาเต็มสนามเลยเหี้ย
อ๋ออ๋อ
เป็นมอกัพพี่
คนเลี้ยงกิ้งก่าหรือไง
บอกว่าการที่รู้สึกเชียร์ไงไม่รู้
แต่ละอันคือแบบ
แล้วก็ skill counter blast หนึ่ง
ใช่ก็ดีนะพี่
มัน stack ทิ้งไว้นะ
อืม
แต่ก็แบบ
เออก็ดี
ดึง
ตลกตลกดี
หมีขึ้นมือ
อีโวทำดราก้อนอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
คอหมี
อ่าใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ คือนี่ไงประเทศไทยมีชิบหายการช่าง
เดี๋ยวแล้ว คิดยังไง
ตอนขึ้นยังไงนี่ก็คิดแล้วนะไอตอนลงนี่เฮี้ย
19 นะ skill counter blast หนึ่ง
กว่า ตอนลงนี่เฮี้ยกว่าแน่นอน
เปิด top deck
แล้วบอกว่าเป็นทางแบบเข็นจักรยาน
normal จั่ว ถ้า trigger ยิง
ก็ยังพอเข้าใจนะพี่
อืม
trigger ยิงแล้วบวก
ใคร
เข็นจักรยานยังรู้สึกเหนื่อยเลยนะ
5,000
ใครแม่งเป็นคนสร้างว่าอยากรู้จริงไอ้ของอย่างเงี้ยแม่งเอ้ย
trigger ยิง ยิงไหม
โจเซ่อยู่ไม่ได้
แล้วก็บวก5,000 3ตัว
มองแค่นี้อาจจะเจอฉากแบบในฉากเปิดนะ
นี่ให้มันตัวเองหนึ่ง
ไหนๆก็มาไหนก็ตายเนี่ยไหนก็มา
ให้นี่สอง แล้วก็ เกียวกราฟสาม
ไม่ได้
บินเลยนะ
24
บิน
กินเลยนะ
ฮัลโหล
สู่กินเลยนะตาย
อันนี้ไม่มีคีย์ใช่ไหม
ไม่มี
มีคนแย่งข้าวหลามเยอะแล้ว
คออย่างเดียว
โอ้โอเค
หมื่นตีข้างไป
เทพกุริโก
อันนี้ 10
ออกเดย์ ออกเดย์ออกเดย์
14เป็น19 19ถ้าตีฮิตโซสองตัวหนึ่ง
19
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็น18ใช่
ถ้า20,000จะเท่าไหร่วะ
18 20,000 32 32เป็น28 38ได้อยู่
สองใบปะ
สองได้
สองใบ
อยู่ได้พลังให้
อะไรคือการคนมาดู
พลังให้ครับ
แมวตกปลา30,000 คน
อันนี้เป็น17 27 37 42
แมวตกปลาทองเลยนะ
ตก
30,000 คน
รอบสองเหรอ
สรุปกูเปิดมาก็ได้คาเมเลียน 4ตัว
แต่ยังไม่ยอมแพ้ว่ะ
กิ้งก่าเต็มสนาม
เลนแม่งอึดมากเลย แต่เทียบเนาะ
ที่จริงอ่ะเลนจะไม่อึดหรอกครับถ้าหากว่าเขาแก้ปัญหาถูกวิธี ด้วยการใส่ Burning Hand แบบปุ้ม ทีเดียวรู้เรื่อง
กล้าตีวะล่ะ
แป๊บนึงดูกด
กำแพงกุริโกะ
เด็กมันก็ดูน่ารักดีนะจริงๆพอเป็นอาร์ตใหม่ก็ดูดีกว่าอันเก่า
ถ้า Burning Hand ได้เดียวตาย
กล้าตีด้วย ตีคนเนี่ยนะ
ไร้เหลือแปด ตั้งใจสี่คน
อือฮึ อืม อืม อยู่อะ
สบายแล้ว
สลับแดม
สบายแล้วคราวนี้
ง่ายเลย เหลือเพชรไว้ด้วย อ๋อเพราะไฟที่มันนี่ได้ ไฟที่มันเป็นข้าง
27วันกัน
เข้า
เหี้ยตายหาเอามึงเอาอะไรไปสู้วะ
แม่งดอดทุกรอบเลยไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเสือ
มันต้อง30,000เลยแต่ละเดียว
แต่ก็เข้าอยู่ดีอะ
เอาอะไรไปสู้วะ
ตี20,000วันกัน
หรือว่า
บวก3,000ยัง
ความจริงมันน่าจะเอาเด็กที่ลงไปก่อน
17ไง
หาเรื่อง
20,000แวนไอ้ฝั่งนี้ตีแรงกว่าใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันคือเด็กดาร์กเหรอ ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่
คือเดสเปซ
หรือเปล่า
หมื่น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 
อืม
ตีแรงตีแรง
เรามีสลิงอะไรอยู่
ฉันเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ตอบโจทย์เรา
ต่อข้างเลย
เราอาจจะเก่งงานในอื่นให้กับเด็ก
มีนะ
มันจะมี
ต้องทำร้ายแพนด้าด้วยโคตรแย่ จบยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
สแตนดอ
กูขีดสีเหลืองมันอยู่ทีดีป่ะ
ร้านไหนอะ
ทีดีเกมเมอร์หมดนะ
ซีเกมเมอร์
กูขีด
ไว้นี่เลยอ่ะ
โอเคครับ
ไม่มีที่วางแล้ว
อ่ะ
skill ทำซ้ำแล้วแล้วก็ทำซ้ำอีก เปิดครั้งที่หนึ่ง อันนี้ก่อนนะไว้นี่ก่อน ได้ trigger บวก5,000บวกชี
อืม
เปิดครั้งที่สอง บวก5,000บวกชีมันบวกหมื่นบวก5,000วะ บวกไปบวก15,000เป็นบวก30,000ละ
บวก30,000
สองชี skill PG ขึ้น
ไอ้ตรงนั้นไม่เป็นปัญหา
เอาเด็กที่ผลงานดูดีสุดเริ่มเป็นเด็ก
เรียกการนั่นแหละไอ้ตอน
โคโรมาริ ผลงานดีสุดเท่าที่เล่นมา
หมื่นข้าง
แต่ถ้าถอดโคโรนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็น
14 van อิดจั่ว
ก็เก่งกว่า
เก่งกว่าเยอะเลย
มือจะไม่ขาด มือไม่ขาดแต่สต็อกหาย
สต็อกไม่หาย
19 van
โอคายุมันไม่ต้องจ่ายสต็อก
ไม่กดไม่กด ไม่มี counter blast แล้ว
นี่แหละ
ผมใส่ฮานาตะเอามือสองใบ
19 van
ถอด
นี่แหละ
ด้วยความที่แบบว่าขาดเหลือเกิน
ใช่ครับ
ใส่ไปสักใบสองใบ
เพราะว่าถ้าจะเล่น
22ไม่มีอะไร มันบวก5,000เขาได้ว่าหนึ่งเรื่องหนึ่งตัวบวก5,000แต่กูไม่ทำ
เยอะอยู่
เทคกับมันต้องอยู่ van ไงถึงเก่ง ไม่ใช่อควาฟอสงัดโป้งปังโป้งปัง
ขึ้นไอ้แบบตกใจว่ะ
ข้อดีอย่างเดียวของโคโรเนสคือมันเป็น choice
อันนี้
เลือกได้ว่าจะเติมมือหรือจะเติมสต็อก
50,000 18 48,000 3ขีด
คือมันจะได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เช็ค
อ๋อใช่ฮานาตะไม่ได้ใส่
คอนซี
22
ไม่ไหวแล้ว
ออกไม่ได้
รีมูวอลไม่รอด
จบ กูดูกล้องก่อน
เราเปลี่ยนคนที่จะเปลี่ยน
กูอยากรู้สนามมันจะเห็นหมดไหมตอนนี้
เปลี่ยนชัยชนะดีกว่า
โอ้เห็นโอ้ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นขอบตรงนี้ คือแม่งแน่นจัดเลยตรงนี้
สลิป
อันนี้นะมีอีกตัวหนึ่งโอเค
เคลงมาเปลี่ยนไคลแม็กซ์
แม่งแน่นจัดเลย
ต้องลายนะ
ไม่ตอนลงจากมือ
ไม่เคยต้องตอน
อันนี้วางๆนี้แล้วนะมันมองไม่เห็นละ
เปลี่ยนครับตอน ลง
มันไอ้นี่มากไป
ต้องผ่าครับ
ไม่เป็นไรงั้นไม่มีปัญหาครับ
แน่นเกิน
เอาเซนโจเตะป้าบ
พี่เบิร์ดแข่งไว้กี่โมง
อ่ะก็เนี่ยมึง
คือวันเดียวจะไม่กี่ แต่แข่งก่อน
แข่งก่อน
อาจจะไม่เพราะว่าเพื่อนมารอแล้วอาจจะไม่แข่ง
งั้นไปถามเถอะ
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้ว
ก็น่าจะเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่นธรรมดาละกัน ไปแหลกให้สนุก
ฟันเวิร์แพ้
อะไร
อือฮึ
อยู่อ่ะอยู่ไม่ได้
เออ
คำว่าเป็นแหลกให้สนุกไม่ฟันเวิร์แพ้
มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ววะเดี๋ยวใครยิงอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยว
มันเป็น active ของเขาทุกคนแหละ
รีบเซนโจรีบเปลี่ยนสลิปเป็นอายาเมะเลยดีกว่า
มันเป็น damage check เหรอ
พอรู้สึกเทสมาโอเคเข้า
มันเป็น damage check
อ๋อ
มือแล้ว สลิปเป็นสุดท้าย อายาเมะ
ก็ขี้อ่ะ ก็ขี้อ่ะ
ไอตัวที่เหี้ยกว่าไอทีโอครับแพนด้าอีก
น่ารักกระต่าย
อะไรนะ
แพนด้ากอดลูกโลก
ไอทีโอไม่ได้ใช้หรอก
พี่ปาเป่าไม่กี่ได้แล้ว
อะไรนะ
เป่า
น่ารักจะตาย
ตีแวน
อันดีวัน
ใช่มันตีแวน30,000 30,000 38,000
เงียบเงียบปากไปเงียบเงียบปาก
เออ 38,000
เออเงียบเงียบปาก ที
30,000แล้ว
เงียบไป
ถ้าอ่านเทคยายเหม็นเรือดำน้ำดีๆ
เป็นไร
นี่มันตัววิบัตินี่หว่า
เข้าเลยไม่มีคีย์เนาะ
เนี่ย
คีย์ก็ตัวตกแดมเลยตกแดมทุกราย
นี่ประมาณหนึ่งบวก
กระแทกเสร็จปุ๊บแล้วไปเลยอ่ะไร้กอง
เท่าไหร่ว่ามา
มันจะบวกไป
ก็
33,000
นั่นไง
บวกไป33,000ใช่ป่าวะ
ไอ้นั่นนะที่มีแต่จีอย่างเงี้ย
ใช่บวก20,000
ถอดเวลเหรอ
มีตัวพันนี้
บวกทิกไปอันนึงแล้วก็บวกจากมาไปอันนึงบวกเป็น 40,000คนละ
ถอดเวลเหรอ ไปเลย
อ่า
เกลแจกไปอีก3,000
เออ
จะบวกทั้งหมด43,000 43,000แล้วเบส เป็น 20,000
20,000 63,000
63,000ห้ามพิลา
มีสลิปของโคโค่นะครับ แต่ยังไม่ได้จัดในโคโค่ ส่วนสลิปอายาเมะก็ จัดเด็กมาไม่ได้ใส่อายาเมะ
53,000
ใส่แต่เซนโจ
อ่ะเดี๋ยวก่อน จับคู่ยัง
ลงชื่อกันหรือยังอ่ะ
63,000
อย่าง
ยังไม่ลงชื่อเลยครับ
เออจบ
เออ
ใครจะลงก็เขียนได้เลย
ฟรีเหรอ น่าจะฟรีแล้วน่าฟรีเหมือนเดิมไว้
สแตน
ฟรีฟรีฟรี
ดอ
ทุกคนได้ไอติมหนึ่งแท่ง
เอาไปดิเอกอะ กูดูก่อน
ใช่ไหมฟรีใช่ไหมพี่
เข้ากล้องเหรอโอเคมันต้องอย่างนี้แล้วอะมองไม่เห็น skill นะ
ใครจะลงไว้
ใบแรก
ชื่อแล้ว
หนู เปิดสี่คอสองหนึ่ง สอง
มีใครลงไว้ประมาณ
เปลี่ยนส่วนผสมสีเข้าไปเดี๋ยวอาจจะเกิดความวิบัติ
อะไรเด็ก5 สีมาเลย
ไม่นี่สามสี
ไว้ช่วงที่ไม่มีมาถึงเลยไม่ได้ ไม่มีมาถึงเลยไม่ได้
ไม่มีนะ
ไม่เอา
ชุดนี้ถูกเลยสมัยก่อน
ถ้าบอกไม่เกิน
การนี้มีสองสีใบเดียว
คอการ์ดเกิดของไม่เกิดไม่เกิด สับ
ไม่พอเลย
เบนลงแล้วนะ เขียนให้
แล้วก็เปิดใหม่รอบ
มึงลงเป็น6
นอร์มอน เปิดสี่
ใช่กู5
2
ไอ้ปาล์มเสียมะนาวคุณนานไอเชียงกู มึง6
กู
7
เกรดสาม
อะไร
เฮ้ยเออครับ
ฟุก
กูไม่อยู่แล้ว
กูไม่อยู่กูไปกินข้าว
ฟุกตายห่าแล้ว
เฮ้ย
เออ ลงมา
โอเคเดี๋ยวคราวหน้าไม่อยู่กูใช้คำนี้กับมึงมั้ง
เอาไง
เนี่ยแล้วก็ชอบ
เขียนนะ
ลงไปแล้วมาเดี๋ยวเอารูปมาเอารูปมีนขึ้นแล้วก็เอารูปมีนขึ้นแล้วก็เปิดเพลง
เอาเปิดขึ้น
นี่
ลืมแล้วว่าจะเอาเรื่องดาวกระโปรงมาเขียนตรงนี้
15
ดาวกระโปรงภาคสองนะครับ
ไอ้นักสืบตายไปแล้วนี่ ไอ้คนเขียนภาพนิยายเนี่ยก็มาเพิ่งมาวาดโคโรไลท์รุ่นผม ไอ้น้อง
18ตีจั่ว
ซามูไรอ่ะ ใช่เลย
ลงมา
ไอ้รัส NBO ก็อีน้องแมวผมชมพู
ครับ
สองคนที่เหลือก็
15
ทัฟลี่นี่คือ
ก็เสียมันในเครื่องนี่หว่า
ของใครนะ วาด
5,000 5,000รัวๆเลยยังมีของหมื่น
แป๊บนึง
อันนี้ของเอาของ15,000ของหมื่น
ไว้สวรรค์ลัคกี้ดอ
ส่วน
เฮ้ย
น้อง
ไอติมสอง
19
คนวาด
ก็คือไอ
เลือกเลย
ก็คือเราให้ดอยไอติมสองรางวัล
ลัคกี้ดอ
คนวาดฮาโลเอนี่
สองแท่ง
ไม่สองรางวัลอยู่ก็คือเป็นสองลัคกี้ดอ
กูเชียว
20เอ้ย16 18
แต่ล่าสุดก็วาด
ไม่สน
แกเป็นเฟติสเดมอนแกก็เลยวาดน้องลาพัดไป
คีเผา
เลยก็มีคนแซวบอก
เฮ้ยขอไป
คีเผา เอาพีจี
อะไรอย่างนี้
42กูลืมให้พลังไอ้เหี้ยนี่เสร็จเลย
เฮ้ยเปลี่ยนเป็น
ให้ทีก็ตีเข้าเหี้ยเสร็จลืม ช่างมันช่างมันลืม
ก็ตาย
ไม่ถึงเวลา
มันเดบิวต์ทุ่มหนึ่งนะเว้ย
ก็เปิดมือถือเลยว่า
เฮ้ยมันไม่ได้ feel อ่ะมันต้องเปิดจอใหญ่
ไม่มีเลย
นี่
อุตส่าห์มาแข่งเขา
มันห่วงโรงพยาบาล
เมื่อวานก็
ป่วยหมดแล้ว
ก็ยังมาด่า
ซิกแล้ว
ไม่อยู่เหรอ
เนี่ย
แล้วมันมาถามอย่างนี้เนี่ยนะ
เนี่ยทำตัวแล้วแม่งก็ทำตัว
พี่เกลือไหม
พี่เกลือไหมกูก็เพิ่งบอกไปว่ากูยังไม่ได้ แล้วแม่งก็เอารูปที่มันได้ซาเลนว่ายน้ำมาให้กูอยู่ใน Messenger แล้วเมื่อกี้มันจะมาถามกู
เว้นขามึงแข็งแรงไหม
เดิน
ขามึงแข็งแรงไหม
ทำไมวะพี่
กูถามแค่
เตรียมเดินกลับ
ถามแค่นี้
อ้าวเจ็ดขาเจ็ดขา
ไอ้เหี้ยมึงต้องเป็นคนยังไง
มันต้องมีจีอีกแล้วไอ้สัตว์อะไรวะ
ไอ้แค่นี้มีแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
ลงไป
แต่คิดว่าเดี๋ยวเขาไปเอาคืนมันในวง
เท่าไหร่
โอ้ย
อะไร
ตอนแรก
ที่ดูหน่อย
ได้เลยครับ
ตอนนี้อะไร
อันนี้
กูมีดีลกูรู้แล้วมึงจะพูดอะไรมึงมานี่เลย
ได้เลยครับพี่
ใครจะกล้าไลฟ์ต่อเหี้ยกองบางขนาดนี้ไลฟ์ก็เหี้ย
ไปเลย
ได้ใบคอร์สโทเค็นซอมบี้แล้ว
เริ่มเลย
ได้ใบ
15
เรียบร้อยก็เลยแบบเออไอ้เหี้ยกูซื้อเลยก็ได้สัตว์มาขนาดนี้
15
แต่เสียดายว่ะว่าในซองมันไม่ให้แรงที่เป็น
18
เอาไปเถอะ
ว่าไอ้ตัวหัวหมุนได้อยู่ตรงนี้นะไอ้
17
ไอ้ไหนเนี่ย
ไอ้ไหนหัวหมุน
ไอ้ไหนหัวหมุนเนี่ยไม่ใช่ไหนไม่มีหัวไม่มีหลายหัวแล้วแม่ง